สวัสดีครับ วันนี้มาฟื้นฟูแบตเตอรี่ด้วยเครื่อง ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ ตอนนี้กำลังฟื้นฟูอยู่ นี่เป็นแบตบิ๊กไบค์อะบิ๊กไบค์ ของเครื่องรถไอ้คาวาซากิวันแคนนะครับ นั่นแหละครับจอดอยู่ ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับยังไม่เต็ม อุณหภูมิยี่สิบสามองศา สิบสามจุดแปดโวลต์ สี่จุดเก้า สี่จุดเจ็ด แอมป์ ยี่ห้อนี้ใช้ได้ครับผมใช้มาหลายกับ หลายแบตเตอรี่แล้วทั้ง หลายลูกแล้วทั้งไอ้ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ใช้ได้หมด ฟื้นฟู แบตเก่าอย่าทิ้งนะครับ ซื้อเครื่องตัวนี้สองร้อยกว่าบาท แล้วก็ เอาแบตมา ถ่ายของเหลวออกนะครับเอาน้ำกรดออก เอาน้ำกรดเก่าออกเททิ้งหมดเลย มันเปิดได้ตอนนี้นะครับตอนนี้เปิดได้ เนี่ย แงะออก มันมันจะมีที่แงะออก ที่แงะ แงะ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 รอบๆแล้วก็ แล้วก็เราก็เอาน้ำร้อนพอเท เทเสร็จเอาน้ำร้อน เทราดลงไปแล้วเขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็เททิ้งไว้ เททิ้งคว่ำหน้านะคว่ำหัวไว้ให้น้ำมันออกให้หมด แล้วพอน้ำออกหมดก็ เอาลองมาใส่น้ำกรดดู น้ำกรดเนี่ยครับ ใส่น้ำกรดดูพอใส่น้ำกรด ก็ลองชาร์จดูพอชาร์จก็ได้ เนี่ยฮะมันขึ้นมาก็ จากปกติมันจะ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 ไม่ขึ้นเลย จะไม่เข้าเลยชาร์จชาร์จจะไม่เข้าเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ชาร์จเข้าแล้ว นี่ครับชาร์จเข้าแล้วครับตัวนี้เกือบเต็มแล้ว เอ่อเนี่ยครับแนะนำถ้าเกิดว่าใคร มีแบตรถยนต์ เก่าๆอะไรก็ลองดูครับลองมาใช้ดูนี่ใช้ได้นะครับรถยนต์ใช้ได้รถมอเตอร์ไซค์ใช้ได้ใช้ได้หมด มันจะมีโหมด ซ่อมแซมด้วยนะซ่อมแซม ซ่อมแซมแบตเตอรี่ตัวนี้กด repair ในในในช่องที่กด repair นี่นะครับ มันให้มันทำลาย สลาย สลายฟลักสลายฟลัก สลายฟลัก แล้วก็ เอามา ชาร์จอย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ นี่รอให้เต็มอย่างเดียวก็คงจะสตาร์ทติดแล้ว โอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ